สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage นะครับ เราหยุดสงกรานต์ไปหลายวันนะครับ วันนี้นะครับมีเวลาเราตัดคลิปนะครับที่เป็นข้อมูลของรถยนต์ Nissan Navara D40 ครับ ซึ่งหลายคันนะครับมักจะมีปัญหานะครับ ตอนนี้นะครับระยะ 170,000โดยประมาณนะครับ บอกได้เลยว่าสำหรับเคสนี้นะครับ ถ้าแก้ไม่ตรงจุดเนี่ยมีแสนก็หมดแสนแน่นอนนะครับสำหรับอาการนี้นะครับ หัวใจสำคัญก็คือตัว SCV ครับ Suction Control Valve นะครับที่มีปัญหาครับ แต่ว่าคันนี้นะครับเปลี่ยนอย่างเดียวไม่จบนะครับ ต้องมีขั้นตอนกระบวนการในการแก้ไขหลายอย่างนะครับ รวมทั้งความผิดปกติในระบบอากาศด้วย ครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ครับเคสในวันนี้นะครับ Nissan Navara D40 นะครับเป็นตัว 2.5 นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อตัวยกนะครับตัว Caliber นะครับมีปัญหาก็คือกำลังเครื่องยนต์ตกนะครับเร่งไม่ค่อยขึ้นครับเร่งแล้วอืดๆนะครับบางครั้งก็กลับมาปกติ บางครั้งก็วิ่งดีนะครับแปลกๆมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก่อนอื่นเลยนะครับ เราทำการตรวจเช็คโค้ดตรวจเช็ค Data ของเครื่องยนต์ก่อนว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวเราลองเร่งเครื่องยนต์ดูนะครับ ก็เร่งได้นะครับ ก็เหมือนจะปกตินะ นี่คืออาการปกตินะครับของ navara นะครับถ้าเร่งเครื่องยนต์ได้ประมาณ 4,800 รอบต่อนาทีเนี่ยถือว่าปกตินะครับ แต่รู้สึกมีเสียงเครื่องยนต์เขกๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันครับว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่มีโค้ด DTC นะครับ Fault Code ไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ แต่ทำไมอาการรถผิดปกติอย่างแรงเลยนะครับ ก็คือขับแล้วรู้สึกเลยว่า มันไม่ปกติอะนะครับ อัตราเร่งบางครั้งมันก็โอเค ก็คือเร่งได้ แต่บางครั้งนี่คือไม่มีกำลังเลยนะครับ ยิ่งชะลอตัวแล้วก็เร่งแซงเนี่ยนะครับ หรือออกตัวเนี่ยแทบไม่มีกำลังเลยนะครับ ผิดกับตอนปกติมากๆเลยนะครับ เราจะมีค่าที่เราควรดูอยู่ประมาณ 3 ค่าเบื้องต้นนะครับ ก็คือค่าของแรงดันท่อ ไอดี นะครับ ค่าของ Airflow นะครับ รวมทั้งค่าของแรงดันรางนะครับ นี่นะฮะ3ค่านี้คือหัวใจสำคัญนะครับ ถ้ารถยนต์เกิดอาการผิดปกตินะครับ เราจะตรวจ Data เบื้องต้นก่อนนะครับ โดยการเร่งเครื่องยนต์ครับ สิ่งที่ผิดปกติค่าแรกที่เราเจอนะคือเทอร์โบไม่ boost นะฮะ แรงดันเทอร์โบนะครับนิ่งเลยนะครับ ความเป็นจริงเทอร์โบอาจจะ boost ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ ในเครื่องวัดของเราเนี่ยเทอร์โบนิ่งเลยนะครับ ไม่กระดุกกระดิกเลยนะครับ ค่าต่อมาคือค่า Airflow นะครับ
ค่า I4 ขึ้นไป 170 กรัมต่อวินาทีนะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่โอเค ค่าต่อมานะครับ คือค่าแรงดันรางนะครับ ค่าล่างสุดนะครับ ดูอีกทีครับ ก็ขึ้นไป 150 กว่า ก็ถือว่าปกตินะครับสำหรับค่าแรงดันรางนะครับ แต่อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ แรงดันรางบางครั้งนะครับ มันหลอกเรานะครับ มันขึ้นสูงก็จริงนะครับ แต่เวลาขับจริงเนี่ยบางทีมันไม่ถึงนะครับ มันวิ่งได้แค่ประมาณ ไม่เกิน100 เมกะปาสคาลนะครับ ตอนนี้เราพบอาการผิดปกติแล้วครับ นะครับ สิ่งแรกเลยก็คือเสียงเครื่องยนต์เขก เครื่องยนต์สั่นนะครับ แล้วก็รอบเดินเบาตกลงมากว่าเดิมเล็กน้อยครับ นอกจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองเร่งเครื่องยนต์ขึ้นไปครับ เครื่องยนต์เร่งแล้วอืดมากครับ ไม่ค่อยมีแรงเลยครับ ไม่มีแรงเลยนะครับ ไม่มีแรงเลย เนี่ยเรากดสุดแล้วนะครับ ได้ไม่เกิน 4,000 รอบต่อนาทีครับ นะฮะ
ก่อนลงมือซ่อมนะครับสำหรับเคสที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเชื้อเพลิงนะครับเราจำเป็นที่จะต้องทำการล้างระบบหัวฉีดก่อนนะครับเพราะอะไรนะครับเราจำเป็นที่จะต้องทำการ reset นะครับเพื่อทำความสะอาดภายในระบบเชื้อเพลิงก่อนนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานะครับที่ตรงจุดครับอันนี้ก็คือตัว SCV นะครับที่เราเปลี่ยนนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูครับว่าค่าแรงดันนะครับจะกลับมาเป็นปกติหรือเปล่าครับ
และตอนนี้นะครับหลังจากที่เราทำการเปลี่ยน SCV นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแรงดันน้ำมันแล้วก็การเร่งของเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นปกติหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนอุปกรณ์ที่มีปัญหานะครับไปแล้วเนี่ยแต่ทำไมรอบเครื่องยนต์ยังเร่งไม่ขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีอาการอืดๆหน่วงๆนะครับรวมทั้งรอบเครื่องยนต์นะครับไม่สามารถที่จะเร่งได้เกิน 4,000 รอบต่อนาทีครับ ถึงแม้จะเปลี่ยนอุปกรณ์ที่มีปัญหาไปแล้วนะครับ แบบนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องทำการ reset และ learning นะครับระบบปั๊มหัวฉีดใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีโค้ดอะไรติดอยู่หรือเปล่า นะครับมีโค้ดขึ้นมาครับ P0089 P0089 Fuel Pressure Regulator Performance นะครับ หมายความว่าการควบคุมหรือการรักษาแรงดันนะครับของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับมีปัญหาครับ แรงดันในที่นี้ก็คือแรงดันในราง common rail นะครับมีปัญหานะครับ P0089 หรือพูดง่ายๆนะครับเคส P0089 เนี่ยก็คืออาการปั๊มล็อกครับ ปั๊มจะล็อกแรงดันนะครับไม่สามารถที่จะเพิ่มแรงดันได้นะครับก็คืออยู่ใน safe mode นั่นเองนะครับแต่บางครั้งนะครับ ที่เราเจอปัญหาเลยคือไฟเครื่องยนต์ไม่ได้โชว์นะครับสำหรับโค้ดนี้นะไฟเครื่องยนต์จะแอบอยู่ครับไม่โชว์แต่ว่ามีปัญหานะครับโค้ดนะครับติดค้างอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าแรงดันนะครับที่ผิดปกติกันนะครับสำหรับค่า Data Stream นะครับ ที่เราสามารถที่จะจับอาการผิดปกติของ เครื่องยนต์ได้นะครับว่ามันมีอาการผิดปกติหรือเปล่านะครับเราเลือกอยู่2ค่าหลักแล้วกันนะครับตอนนี้เราเลือกค่าแรงดันของท่อร่วมไอดีกับแรงดันรางนะครับ จุดสังเกตเลยนะครับที่ ยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเรามามองที่ค่าแรงดันนะครับของราง common rail เนี่ยนะครับอยู่ที่ 39-40 นะครับเมกะปาสคาลนะครับ 39-40 เมกะปาสคาลเนี่ยหมายความว่า ในรอบเดินเบาเนี่ยผิดปกติอย่างแรงเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยรอบเดินเบาของ navara นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 29-30 เมกะปาสคาลนะครับหรือ MPa นะครับแต่ตอนนี้นะครับ ขึ้น ไปอยู่ที่ประมาณ 40 นะครับแสดงว่าค่าแรงดันรางนะครับในช่วงรอบเดินเบาเนี่ยผิดปกตินะครับเดี๋ยวเราไปดูค่าในรอบสูงกันครับ ค่าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 60-61 เท่านั้นเองครับ เรากดคันเร่งจมนะครับเราไม่ได้กดเล่นๆนะเราไม่ได้กดเบาๆนะเรากดแบบจมพื้นเลยนะครับเนี่ย ผมกระแทกจมพื้นเลยนะครับ แต่ค่าแรงดันรางจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 60 MPA หรือ 60 เมกะปาสคาลซึ่งผิดปกติครับ รุ่นนี้นะครับถึงแม้จะเร่งตัวเปล่านะครับสำหรับ navara เนี่ยสามารถเร่งได้เกิน 120 เมกะปาสคาลครับ แบบนี้นะครับปัญหาถึงแม้เราจะแก้ไขระบบน้ำมันเชื้อเพลิงมาแล้วนะครับหลายคนคิดว่ามันจะจบนะครับไม่จบนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องทำการรีเซ็ตและ Learning ระบบปั๊มหัวฉีด SCV ใหม่นะครับตามขั้นตอนครับที่เราได้เคยแนะนำไปแล้วนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ navara D40 ครับ
ก็เป็นขั้นตอนของการ Reset และ Learning ระบบนะครับปั๊มหัวฉีดนะครับและ SCV ครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญนะครับของ Nissan Navara เลยครับถ้ามีโค้ด 0089 ขึ้นมาเนี่ยนะครับจะต้องทำการแก้ไขโดยการ Reset และ Learning ระบบหัวฉีดใหม่ทุกครั้งครับ
และตอนนี้นะครับหลังจากที่เราทำการ Reset และ Learning ระบบ SCV แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูค่าแรงดันรางกันครับ เห็นไหมครับว่าค่าแรงดันของราง common rail ตอนนี้อยู่ที่ 29 นะครับ 28 29 30 เมกะปาสคาลนะครับ เป็นค่าปกติของรอบเดินเบาครับเป็นจุดสังเกตง่ายๆเลยครับที่ยังไม่ต้องออกไปขับเลยนะครับเรารู้เลยว่าตอนนี้นะครับค่าการรักษาหรือการควบคุมแรงดันของราง common rail เนี่ยกลับสู่ค่ามาตรฐานแล้วนะครับ ก็คือค่าอยู่ที่ประมาณ 28 29 30 นะครับเมกะปาสคาลครับเดี๋ยวเราจะลองเร่งรอบดูนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่เราจะทำการ Reset และ Learning นะครับค่าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 61 เท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ค่าขึ้นไปถึง153นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเร่งขึ้นไปนะครับ70 80 90 100เราสามารถเร่งได้เกิน100นะครับ164นะครับคือค่าสูงสุดนะครับที่การควบคุมแรงดันรางสามารถทำได้ถึงแม้เราจะไม่ได้ขับนะครับเราจอดหยุดนิ่งแล้วเราก็ลองเร่งรอบดูสามารถที่จะควบคุมค่าแรงดันของราง common rail ได้อย่างเหมาะสมครับ แต่ปัญหาเรายังไม่จบนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับค่าแรงดันของท่อร่วม ID เนี่ยนะครับ Intake Manifold Absolute Pressure เนี่ยนะครับ ไม่กระดิกเลยนะครับไม่กระดิกไปไหนเลยนะครับก็แสดงว่ามีปัญหาที่บริเวณ Map Sensor แน่นอนครับ Map Sensor ก็คือตัวเซนเซอร์ที่วัดแรงดันในท่อร่วม ID เนี่ยนะครับ อาจจะมีปัญหาที่ตัว Map Sensor เองก็ได้หรืออาจจะมีปัญหาที่ตัวสายวัดแรงดันก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันครับจะอยู่บริเวณหลังกระจังหน้าข้างอินเตอร์คูลเลอร์ครับของ Navara D40 ครับ นี่ครับ ท่อหลุดนะครับเห็นไหมครับนี่คือปลายท่อนะครับเป็นท่อแรงดันเลยนะครับแรงดันมาจากท่ออินเตอร์นะครับเข้า Map Sensor เพื่อทำการตรวจวัดแรงดันนะครับในท่อร่วม ID จริงๆแล้วเนี่ยแรงดันของท่อร่วม ID เนี่ยนะครับไม่ได้วัดโดยตรงนะครับเป็นการวัดแรงดันที่ท่ออินเตอร์เลยนะครับที่บริเวณอินเตอร์คูลเลอร์เลยนะครับซึ่งค่าก็จะได้ค่อนข้างสูงนะครับนี่ฮะมันหลุดออกมาทำให้ไม่เกิดการอ่านค่าครับไม่วัดค่าเครื่องยนต์ก็ไม่มีกำลังครับเพราะการจ่ายน้ำมันนะครับมันอิงตามรอบและตาม load นะครับและตาม boost นะฮะไม่มี boost ก็ไม่จ่ายจ่ายก็จ่ายน้อยๆนะครับจ่ายตามค่าปกตินะครับไม่มีการจ่ายชดเชยตาม boost ครับเพราะฉะนั้นกำลังเครื่องยนต์ก็ตกแน่นอนครับแบบนี้เดี๋ยวเราจะแก้ไขด้วยการเปลี่ยนสายไปเลยนะครับเพื่อความชัวร์ ลองกดดูนะครับ เนี่ยตอนนี้ boost ปกติแล้วครับ230 kPa แล้ว แรงดันรางก็ขึ้นไป100กว่าถือว่าโอเคแล้วครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราทำการแก้ไขนะครับเคสอาการเครื่องวูบเครื่องสะดุดนะครับไม่มีแรงของ Navara D40 ครับ
ดีขึ้นมากครับพี่
ครับ
มันไม่รอบต่ำมันไม่กดลงมาถึงรอบต่ำเหมือนแต่ก่อนนะ
ครับ
มันไม่กระพือเหมือนแรกๆตอนที่มา
ครับแล้วก็อัตราเร่งเป็นไงครับ
ดีครับตอบสนองดีครับ
โอเคครับผมสำหรับการแก้ปัญหาในครั้งนี้นะครับเรียบร้อยนะครับทั้งการแก้ในเรื่องของระบบน้ำมันและระบบอากาศครับคันนี้เป็น2อย่างเลยนะครับก็คือตัว แรงดันรางตกนะครับแล้วก็อัตราการบูสต์นะครับไม่มีนะครับก็คือ Map Sensor มีปัญหานะครับเราแก้ไขเรียบร้อยครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเคสนี้นะครับจริงๆแล้วไม่ง่ายเลยนะครับมันมีขั้นตอนมันมีวิธีการตรวจเช็คหลายอย่างเลยนะครับสำหรับเคสนี้นะครับวันนี้โอเคกลับบ้านได้ครับ และใน EP ต่อไปนะครับเราจะนำเสนอเรื่องการซ่อมรถอะไรนะครับโปรดติดตามครับ